กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับอยู่กับพวกเราทีมงาน pansuttin นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกมอัญมณี ผู้พิชิตนะฮะ เกม Survival นะฮะ เกมนี้จะออกมาเป็น2เวอร์ชันนะเป็นเหมือนออกแนว RPG เกมหนึ่งนะและอีกเกมหนึ่งก็เป็นออกแนวปั่นไปเลยนะ เป็นอีกเกมหนึ่งที่ว่าเป็นเกมช่วยชีวิตผมอีกเกมหนึ่งแล้วกัน คือเหลือ 5 บาทสุดท้ายแล้วก็ทำบวกขึ้นมาเป็นหมื่นได้เพราะเกมนี้นะ บวกก็ถือว่าโหดนะครับ ข้างหน้านี้จะเป็น มันจะเข้าง่ายๆไม่ต้องมีอะไรมากมายครับก็ดูง่ายๆไปเลยนะ ก็จะมียอดเงินบอกนะว่าเข้าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะ ถ้าเกลือก็คือไม่มีอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง bet auto ไว้ที่30ไม้นะ bet ปกติหมุนไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะพี่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเรานะครับทีมงาน pansuttin นะครับโอ้ scatter มาแล้วนะไม้แรก ไป ถ้าสนใจตามกันเข้ามา ผมแปะลิงก์ข้างล่างนะตรงคอมเมนต์นะฮะตามมันเข้ามาได้นะครับ ช่วงเวลากำลังแตกพอดีนะมัน 2,500 นะไป อย่าบอกว่าไปอีกแล้วเข้าอีกแล้วนะ โอ้โห2ไม้ต่อกันนะ สุดยอดครับ เป็นเกมที่ช่วยชีวิตได้หลายคนนะ คูณหนึ่งนะฮะ มันจะหมุนทีนี้มันจะหมุนละ มันจะหมุนอัญมณีนะฮะถ้าเป็นแบบนี้คือ หมุนอัญมณีแล้วก็บวกไปเรื่อยๆแล้วก็คูณทีหลังนะ ตัวนี้ได้เท่าเดียว ก็ถือว่ายังบวกอยู่นะฮะ ไป กับเบ็ด ละน้อยไปแล้วเบ็ด50เอง นึกว่าจะเข้าให้อีกโธ่ เราเปิดเทอร์โบดูนะเอา10ไม้พอ เขาเลี้ยงหน้าก่อน เลี้ยงหน้ากันที่สวย เฮ้ยมีหวังนะอันนี้มีหวังนะ ก็มีแค่หวังนะฮะหวังได้ ก็ต้องผิดหวัง ถ้าคุณหวังก็ต้องมีผิดหวังแต่สมหวังก็แค่นั้นแหละ แต่ถ้าไม่หวังอะไรเลยก็ ไม่มีผิดหวังนะ เข้าอีกแล้ว ไป อยากได้ไอ้เสียงทองอ่ะคูณ5ไอ้พีหมุนฟรี5คูณ20แตกไม่เยอะ ทีละพันสองพันนิดเดียว เพิ่มเบ็ดแล้วกัน ขอเบ็ด100นะ วันนี้บวกมาเยอะแล้วนะฮะ เลยมาโดนกับเกมผู้มีพระคุณเราเกมสุดท้าย ก่อนเข้านอนนะ ไปอีก หมุนไป เงินกำลังจะหมุนไป เบ็ด100ได้250ก็บวกนะ อย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจติดตามนะฮะ เข้ามาเล่นกันนะฮะผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างตรงช่องคอมเมนต์นะพี่นะ ตามลิงก์ไปเลยนะครับ เป็นลายแทงสมบัตินะที่ผมทิ้งไว้ให้นะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะ หรืออยากให้ไปโดนเกมนี้ก่อนให้หน่อย จัดเกมนี้ให้หน่อย ได้นะ จะให้เบ็ดเท่าไหร่ก็พิมพ์เข้ามาได้นะตรงคอมเมนต์เดี๋ยวจัดให้นะ ขอชอบออโต้ของเขาดีกว่าดูไม่เป็นธรรมชาติ อีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอ เข้าว่ะ อู้เข้าง่ายมากเลยนะวันนี้คือ สุดยอดนะก็คือเข้า scatter มาแบบง่ายๆหลายรอบแล้วอ่ะเข้าหมุนเข้าอย่างเดียวนะ เฮ้ย ได้ดีหนึ่งนะ ลืมไปแล้วรีหนึ่งมันจะดียังไงมันรีรอบหนึ่งครับ ปึ๊บโอเค ไม่เท่าไหร่ต่อ ไป โอ้ เกินไป เล่นงงๆก็เข้านะ เข้าง่ายมาก เข้าง่ายให้ คุ้มที่จะเล่นนะแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้คือทบเบ็ดยังไงก็เข้า คูณ100ครับ100คูณ100นะ ออกอย่างน้อยอีก เบ็ด100นะครับ คูณ100ก็ได้10,000เห็นไหมฮะ10,000 10,000 บาทนะครับ ถอนได้ทันใจนะฮะ ฝากได้ทันใจนะฮะ กับระบบออโต้นะครับ ไม่ต้องทักหาแอดมินนะ แต่ติดไปตรงนี้นะครับ แปะไว้ข้างล่างนะพี่นะ ใครอยากบวกตามกันมาได้ ไม่มีกั๊กนะ จ่ายเต็มทุกเม็ดทุกหน่วยนะครับ บ่นอะไรมัวจะบ่นบ่นบ่น มา มา บอกให้ดีใจอีกแล้วนะ อย่าลืมนะครับ ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมไหน แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ในช่องคอมเมนต์ข้างล่าง เดี๋ยวผมไปจัดให้ พี่ผมอยาก ดูเฉยๆอยากดูเกมแค่นี้ได้ ไม่ต้องดูเฉยๆก็ได้ครับ เราทำมาเพื่อเล่นให้คนดูอยู่แล้ว เป็นวิธีการเราเป็นเล่นเกมให้คนดูนี่แหละ โอเค เงียบนานนะ เอาอีก เข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้า เกินไป ต่อกันหลายไม้แล้วนะครับ กับ scatter ตอนนี้ กดเดาๆก็เข้าอ่ะ ไม่ทำให้ผิดหวังครับ ตามเข้ามาครับ ลิงก์ผมแปะไว้ให้แล้วพี่ สุดยอดครับ นะจ๊ะ เราจะเพิ่ม bet นะฮะ ขอเป็น400ได้ไหม วัดใจกันไปเลยนะฮะแบบ 35,000 ที่เหลืออยู่ เปิด auto ซะก่อน 10 ไม้ ผมจะเบื่อแต่ว่าคนเล่น มันก็ได้ลุ้นอยู่นะฮะ ลุ้นอยู่นะ พอได้ลุ้นอยู่นะ แต่มันจะเข้าง่ายกว่าเรากดเอง ผมชอบแบบนี้ เฮ้ย ทำไมนายเป็นแบบนี้ ไมเคิล ทำไมนายไม่เข้าให้เราบ้างเลย หรือว่าเป็นเพราะน้ำมัน เปลี่ยนน้ำมันไหม มาอีกไหม โอ้โห เริ่มเหมือนเริ่มเอาคืนนะเป็นแบบนี้ก็ต้องปรับ bet ครับเข้าสู่เราอ้าวมาจะสอน step การบวกในการโยกไปโยกมานะฮะโยก bet นะผมเรียกว่าโยก bet แล้วกัน step แรกเราจะหาวิ่งหา bet ก่อนนี้เราอยู่ที่ bet 400เอาลดลงมาสัก250แล้วกัน เปลี่ยนเป็นเทอร์โบแล้วกัน10ไม้เนาะไปเลย ทุนไป มีทุนน้อยก็เอาทุนน้อยทำได้นะ เป็น bet บาทหนึ่งก็ได้ปล่อยเทอร์โบไปโยกไปโยกมานะฮะ หมุนเองหมุนเอง เปลี่ยนจากเธอเป็นปกติ ใจ ไม่มาเลยวะเปลี่ยน เบ็ด บวกไปอีก เอาลดลงมา300 300ก็พอแล้ว ลงมาเยอะนะฮะ แป๊บเดียวเงินจะหมดแล้วนะเนี่ย ไม่มาของหมดเลยนะ มาไม่ทันครับ โอ้ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาของสักไม้เถอะ บทจะไม่แจกก็ไม่แจกจริงๆนะ อ่ะขอจะหยุดที่ไม้นี้แล้วกันถ้ายังไม่บวกผมจะหยุดเล่นนะครับ ก็มันก็ยังอยู่ในไอ้นี่อยู่กำไรเราอยู่ แต่ดูทรงแล้วน่าจะเข้ายากก็แหละ แตะทุกที คันแค้วคันแค้ว What is คันแค้ว ภาษาอีสานวันนี้เขาเสนอคำว่าคันแค้วนะ หมั่นเขี้ยวนะคันแค้วภาษาอีสาน คันแค้วเทน้อง เป็นอาการของคนหัวร้อนอย่างหนึ่ง โอเคโอเค เดี๋ยวพอก่อนนะพอก่อนนะ คือไม่มาแล้วนะ ตามจริงมันก็ต้องไล่ไปเรื่อยๆมันกดยาก ก็ เรามา 5,000 เนาะทุนเรา 5,000 หรือหมื่น <laughs> 10,000ไหมอะ ถือมาเท่าไหร่วะ10,000มันจะเติมมาประมาณก็ยังถือว่าบวกไม่ลบก็โอเคแล้ว คือเราโลภครับเราโลภไม่โลภไม่รวยไง <laughs> ก็ยังถือว่าบวกอยู่แต่มันต้องปรับเปลี่ยนเรื่อยๆแล้วก็ต้องหาจนกว่าจะเจอที่จริง แต่ว่าผมว่าวันนี้เกมนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปเจอใหม่เกมกันใหม่เกมหน้ายังไงผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่องทีมงานปั่นสุดตีนนะครับลิงก์ผมแปะไว้ข้างล่างนะตามกันมาโดนได้นะครับเปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกม วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ